สวัสดีครับ อยู่กับช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับอ่าก็ยังอยู่ กับคลิปสร้างบ้านนะครับ คลิปสร้างบ้านนะฮะ อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ
หากว่าเราจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องหลังใหญ่
คลิปที่แล้วก็คือจะเป็น ดูว่าบ้านเราแบบไหนแล้วก็การรื้อยังไงนะครับ คลิปนี้คลิปที่สองนะฮะเป็นวันที่สองของการทำงานของช่างนะครับ ก็ลงเสาเข็มแล้วครับ นี่ นี่นะครับ นี่ลงเสาเข็มแล้ว นี่เราใช้ หลุมละสามต้น ต้นละหกเมตรนะครับ นี่หลุมหนึ่ง ฝั่งนี้ สามหลุม ฝั่งละสามหลุมเท่ากับหกหลุมนะครับ เสาเข็มของเรานะฮะเท่ากับ ใช้เสาเข็มสิบแปดต้นนะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็เขาก็ทำงานรวดเร็วดีครับ ตอนนี้ นี่อันนี้ทั้งฝั่งนี้นะฮะหลุมละสามต้นนะครับ นี่นี่เขาก็เขาก็เจีย ตอนแรกเราเป็นพื้น ตอนแรกเราเป็นพื้นแบบนี้นะฮะเขาก็เจียตัด หลุมละสาม นี่นี่ นี่หลุมละสามแล้วเขาก็ได้ฝัง ถัง น้ำเสียนะถังบำบัด ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะฮะจะได้ดูว่าการสร้างบ้าน ใช้โครงเหล็กแล้วก็ใช้พวก วัสดุวีว่าบอร์ดนะฮะจะเป็นยังไงนะครับของผม นี่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะทำลงคลิปลงเรื่อยๆนะครับ จะให้ดูการทำงานของการลงเสาเข็มของเรานะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือใครอยากจะสร้างบ้านเป็นแนวโน้มเป็นแนวทาง ก็ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมทำไว้หลายคลิปเลยนะครับจะทำจนเสร็จ จะรีวิวยันวัสดุ อุปกรณ์กระเบื้อง โครงเหล็กใช้เหล็กเท่าไหร่ เชื่อมห่างเท่าไหร่พื้นใช้กี่มิลฝาบ้านใช้กี่มิลนะฮะผมจะรีวิวแบบละเอียดนะครับครั้งนี้นะครับยังไงก็ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ